จริงๆอ่ะหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองดีมากคือชีวิตตัวเองก็บรรยายพอแล้วมึงช่วยดีขึ้นเถอะคืนไม่งั้นเราจะแบบไปทั้งคู่เรงจะแบบไปทั้งคู่พูดไปแบบมันก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออของเดียวไหมมันมันหนักไปอะไรเงี้ยมันส่งมาเป็นเป็นคลิปก่อนอ๋อมาดูหานมากันคือมันเป็นมีมแบบแย่มากแล้วมันกลุทวิตได้ปะมันก็เลยแบบ ถ่ายเป็นรูปแล้วก็ราเป็นรูปดีกว่าเพื่อนสวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ h l l โลมิ t นะคะสวัสดีค่ะขอให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเองกันก่อนสวัสดีค่ะตาออมโฟอค่ะสวัสดีค่ะโจรินโฟย์ค่ะ มาเล่าถึงเรื่องราวความสนิทของทั้งสองคนมันเริ่มจากยังอะไรยังไงเรามาจากศัตรูก่อนแล้วค่อยเป็นมิตรภาพศัตรูเอาเป็นศัตรูกึ่งกไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่หรอกหนูว่ามองมันเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอดนี่้องถามมันดิอ่ะต้องบอกก่อนว่าหนูเป็นคนที่ก็จริงๆเป็นกึ่งกึ่งอินโทรเวดนั่นแหละค่ะแล้วพอเราไปเจอคนที่เอนจีค่อนข้างเยอะในการแบบคุยกับคนอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเขาคุยกับคนอ่ะเขาคุยกับคนสนุกมาก เขาแบบตอนนั้นไปเริ่มจากแข่งรายการปะแล้วมันเป็น20คนอะอเขาก็ทัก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 ทุกคนหนูก็เห็นแหละคือแบบเจอกันครั้งแรกเขาแบบโูเพื่อนอย,ย่างเงี้ยหนูก็ <c oughs> เออก็คิดว่าแบบไม่น่าเป็นเพื่อนกแบบับไอ้นี่ได้แน่นอนแต่คือเ <c oughs> มื่อก่อนอะเป็นคนแบบแต่งตาแบบเฉี่ยวมากๆแบบเขาถ่ายแฟชั่นเขามันเป็นแบบเจ้าแม่แฟชั่นอะไรเงี้ยเขาก็ชอบนั่งอยู่แล้วก็ เออแต่ซึ่งจริงๆไม่มีอะไรเลยนะก็แค่แบบก็ก็นั่งดูนั่งสังเก,ต,ก,งงเกตคือเราอ่ะชอบสังเกตมากกว่าแบบชวนคนอื่นคุย,ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมาแบบทําให้สนิทกันได้ยังไงเอาจิงว่าในวงอ่ะ ขึ้นชื่อเรื่องแบบขี้เกียจทั้งคู่อะพี่คือแบบมีบ่ายตื่นบ่ายตื่นเย็นได้คือตื่นเย็นอะไรเงี้ยคนอื่นคือกินข้าวไปสามมือแล้วเราเพิ่งตื่นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นนะเป็นการแบบเห็นตรงกันในเรื่องนี้ใช่คือบางทีเราไปอยู่กับคนอื่นเราก็อึดอัดไงหมายถึงแบบกลัวเขารู้สึกไม่สบายใจเราก็จะแบบอุ้ยเราจะทําเขาอึดอัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พออยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเลยเพื่อนตื่นบ่ายเนาะก็คือถ้าคิดว่าเรื่องที่สิ้นเสมอกันที่สุดมันคือเรื่องขี้เกียจถ้าไปทํางานต่างจัง มากินข้าวเช้าด้วยกันนะทีมงานก็จะรู้เลยว่าไม่มีห้องนี้แน่นอนออไม่ตื่นอะไรเงี้ยพวกหนูไม่เคยรู้เลยว่าหน้าตาอาหารเช้ามัน <laughs> ืออยากรู้ว่ามันทำให้มันแบบ break ice กันยังไงเออ,เอ,อมันมามันมาได้ยังไงวะว้าพี่แบบเอาทำไมวะถวนมากเขาจะเป็นคนแบบชอบชวนคุยชอบอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบเพิ่มความสนิทมากขึ้นด้วยแหละค่ะเมคกแฟนกับคนไม่เก่งอะไรเงี้ยมันก็โชคดีที่มีคนแบบเขาเข้ามาม,มันก็แบบเราไม่เหนื่อยอะเนาะเออคนลุก นโอเคงั้นเดี๋ยวมา,มาถามถึงเรื่องนี้ใสกันหน่อยดีกว่าขอเหอะเลิกเถอะนะเลิกทำเถอะนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะเขาจะเป็นคนแบบขี่ลืมเขาจะลืมจริงๆที่แบบต้องเดินทางไปต่างจังหวัดใช่ไหมโทรมามึงกูลืมขนตากูยืมขนตาได้ปะแบบเออได้ได้สักพักยังไม่จบ มึงกูลืมหมอนรองคออ่ะกูขอหมอนรองคอด้วยนแบบเออเเดี๋ยวเอาไปให้แล้วกันอ่ะพกไปสองกันล่าสุดไปไปเชียงใหม่กันไปเล่นที่เชียงใหม่แล้วทีนี้บ้านเขาอยู่เชียงใหม่วันนั้นหนูก็เลยต้องนอนคนเดียวเพราะว่าเขาจะไปนอนที่บ้านแล้วหนูก็บอกแล้วนะอย่าลืมของนะพรุ่งนี้ไม่ขนให้นะเพราะว่าเขาต้องเก็บกระเป๋าเพื่อไปบ้านแล้วตรงไปสนามบินเลยพอถึงบ้านปุ๊บตอนเช้าโทรมาหนูรู้แหละ แม่งลืมเลยสักอย่างแน่นอนลืมอะไรสักอย่างแน่นอนมึงกูลืมหมอนลองคอเอาไปให้แล้วเพื่อนจริงๆอ่ะหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองดีมากคือชีวิตตัวเองก็บรรยายพอแล้วมึงช่วยดีขึ้นเถอะเพื่อนไม่งั้นเราจะแบบไปทั้งคู่เราจะแบบไปทั้งคู่อ่ะแล้วของตาออมอุ้ยหนูอะเขาจะมีลักษณะนิยมอย่างหนึ่งคือก่อนนอนเนี่ยเขาต้องแบบเขาต้อง พูด<ม>ไ,ได้พูดได้พูดได้อ่าคือหนูเป็นห่วงสุขภาพาเขาแหละแต่ก็เข้าใจแหละว่าพูดไปแบบมันก็ไม่ฟังอะไรเงี้ย<ถ><ง>ก็เลยแบบเออป่องเดียวไหมมันแบบมันหนักไปอะไรเงี้ยพี่แล้วมันแบบลําบากหนูด้วยเพราะว่าพอมันเริ่มปุ๊บม<ๆ>ันก็จะแบบไม่มีเพ่ินเลยอะจบที่กี่ แล้วเจ้ารีเสิร์มันมีแบบตาออมเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้แล้วแต่คนอื่นนิสัยนี้มันเป็นยังไงเราไปตามคนอื่นมันง่ายค่ะสมุินะนี่อยากไปกินชาบูหนูอยากกินหมูกระทะมันจะเถียงกันอ่ะพี่มันไม่ได้กินสักทีแบบอุอยากกินหมูท้าชามกินบ่อยแล้วเงี้ยมันเถียงกันมันแบบเออชาบูมันก็ไม่ได้แย่มันก็อร่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างงั้นค่ะอันนี้อยากรู้ว่าแบบเย็นยอกันนิดนึงแล้วมีเพื่อนเราอ่ะมีข้อดีเรื่องไหนบ้างด้วยความที่หนูเป็นคนชวนคนอื่นคุยไม่เก่งอ่ะปกติท็อปป มันจะเป็นเรื่องเรื่องของเจ้าของเรื่องอ่ะหมายถึงเรื่องคนอื่นที่เขาแบบชวนเราคุยมาเงี้ยเราก็จะแบบเป็นไปตามบทสนทนาของเขาคือเราไม่ค่อยได้คุยเรื่องตัวเองเท่าไหร่แต่ว่าพออยู่กับเขามันเหมือนแบบมันได้มีโอกาสที่พูดเรื่องตัวเองมากขึ้นอ,อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเขาเซาซีด้วยแหละค่ะไม่เี่ไอ้จริงอ่ะคือหนูขี้เสือกพี่แล้วหนูแบบหนูอยากรู้เรื่องของมันอะไรเงี้ยหนูก็จะถามเฮ้ยเป็นไงว่าเพาาเื่อชีวิตเป็นไงบ้าง้็พี่เขาถามหนูทุกวันเลยสมมติว่าหนูนั่งอยู่ใช่ป่ะแค่อย่างเนี้ย นต้องเป็นอะไรวะเฮ้ยมีอะไรเราด้นะเพื่อนหรือว่ากูต้องเป็นวะส่วนอหมอพอๆกันคือมันเป็นคนรับฟังมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราแบบเป็นคนพูดมากด้วยเราอยากรู้มากเราก็มีเรื่องของเรามากเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบมันเป็นคนที่รับฟังมากๆแล้วเป็นคนที่แบบไม่จัด แบบไม่ว่าจะคิดยังไงหรืออะไรมันก็แบบมันก็รับฟังแล้วมันก็พูดความคกี้ของมันรับฟังเราเข้าใจเราอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จ,จะเป็นคนที่แบบถ้าหนูเป็นอะไรนิดนึงมันก็จะเอ้ยคุยเปล่าอะไรยง,งี้ ใชอยากพูดถึงมีมของทั้งสองคนหน่อยดีกว่าความที่แบบแต่ละคนมีมีมออกมาของตัวเองเยอะกันมากมีมไหนที่มันทัชใจเราที่สุดบ้างของแต่ละคนอุ้ยหนูชอบมีมนี้มันเป็นมีมที่เราถ่าย for if challenge กันแล้วแบบเขาอ่ะชอบแกล้งคนอื่นแล้วเขาอ่ะปะวิปครีมใส่หน้าคนอื่นอะไรเงี้ยเขาโดนปะคืนมเป็นแบบหน้าเขานิดเดียวี่แล้วก็ปะ้วออกมาแค่ตาเงี้ยอ่ะอิ่มอิ่มอิ่ม มันตลกมากแบบมีนะแบบเห็นแล้วขำตลอดเวลาแบบมัตลกอ่ะซึ่งนานมากเลยนะตอนนั้นน่ะของโจมีปะมีปะวะไลฟ์ปะอ๋อใช่ใช่ที่มึงชอบใส่ฟิลเตอร์ตาตากับปากใหญ่ๆใช่ค่ะสามารถเป็นติกแฟนคลับหาดูได้หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน บททดสอบวัดความสนิทด,ด้วยเกมใครที่จุดๆุจดทั้งสองคนต้องตอบคำถามว่าใครคือที่สุดของคำถามนั้นซึ่งคำถามแรกใครตอบว่าใครที่แกงที่สุดหนึ่งอสองสาม จริงๆการแกล้งของหนูอะมันคือมันการเข้าหาเออมันแปลว่าการเข้าหาของหนูค่ะมันเป็นสนิทชแล้วแบบอะกับคือของหนูอะมันเป็นแบบคือหนูอาจจะพูดแบบพูดไม่เก่งแบบเซลไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่หนูแบบทางกายแบบไปเซีเขาไปหยอดไปแบบอะไรเขาอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเนี้ยเราก็ลองไปถามสมาชิกคนอื่นมาแล้วเหมือนกันใช่ซึ่งเขาก็ตอบคำตอบมาให้เราฟังแล้วเหมือนกันเดี๋ยวเราลองเปิดให้ดู มีคลิปด้วยหรอถ้าให้เรามีคลิปมาแล้วเราแอบไปถ่ายแบบไปอแอบไปขอคลิปมาที่ได้เรืเ่องระหว่างโจกับออมใครขี้แกล้งมากกว่ากันต้องออมค่ะเพราะว่าออมเป็นประเภทแบบนึงจะทำอะไรก็ทำเลยอย่างเงี้ยคือเป็นพวกคาดดาไไปได้นิดนึงออมเป็นคนแบบจอยจอยกับการแบบแกล้งคนอื่นอ่ะเออมันสน,นออมมันสน,นะค่ะก็เป็นออมอะไรกันรู้เลือกเป็นพี่โจละกันค่ะเพราะว่าเขา ชอบมาเกาะแกะหนูคือหนูจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งตัวเองใช่ป้ะแต่พี่โจจะชอบมาเกาะแกะเรียกสิ่งนั้นว่าแกล้งละกันค่ะแล้วเป็นที่ใครเฮ้ยเลยเหรอเออหนึ่งสองสามพี่ออมพี่ออมแบบมีความสนของพี่เขาใช่แล้วก็มีความแบบจะมามีเงี้ยงเรื่อยๆ้าเรืยกับพวกเราคือแบบนี่นี่รู้สึกว่าเป็นคนแรกๆที่พีอมแบบ ก้าแกล้งแบบแบบแล้วคุยอะไรนี้แล้วของก้อยคือไงจ๊ะของก้อยก็จะเป็นฟิลแบบไม่รู้ดิแบบรู้สึกแบบขี้หยอกหรือแบบงงแงงใส่มากกว่าถให้แบบช่วยอะไรอย่างเงี้ยเออของพี่ออมก็มีความงงแงงมากงงแงกับเราบ้างแล้วก็ขี้แกล้งแบบเป็นฟิลใช้คำพูดแกล้งอะประมาณนั้นหรือบางครั้งก็แบบพี่างเงี้ยใช่ใช่ใช่พี่ออมมีขำบูลลี่อ่ะอ๋อ ได้เงนเฉยนะคะใช่บ๊ายบายทุกท่นคอนเฟิร์มการันตีน่าจะใช่ค่ะคนที่โดนหนักสุดน่าจะพันนี่แหละพันใช่ไหมรีแอคเขาน้าแกล้งเมื่อเวลาเราแกล้งอ่ะคือเมื่อก่อนพันไม่สู้คนไม่ใช่แบบนี้จริงพี่เมื่อก่อนพันมันจะแบบยังไม่โตตอนนี้ก็คือปิกระขาแข่งโอ้ตอนนี้ต่อยหนูได้ต่อยแล้ว ไปที่ข้อต่อไปใครชอบเล่นผาดผลจนเพื่อนกุมงขมับบ่อยที่สุดหนึ่งสองหนุอีกแล้วอ๋อมันไม่ค่อยกล้าตายอ่ะพี่ไม่กลัวตายอ่ะจะทําอะไรก็ทําทุกคนก็ต้องแบบเดี๋ยวติกเดี๋ยวก่อนมันง่ายๆแค่แบบไปเวลาไปเพอร์ฟอร์มบนเวทีเงี้ยค่ะถ้าสมมติเขาสนุกมากๆเขาจะแบบไปขอบเวทีไปแบบจะเล่นกรบแฟนลับเราก็จะเฝ้ากับมั ว่ายน้ำอะไรเงี้ยมีสไลเดอร์อะไรเงี้ยคนเขาก็สไลด์กันปกติไอ้นี่ก็จะอยากหอยหัวอยากัหน้าอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ก็จะโอ้ยต้องเป็นตัวเปิดเนอเป็นตัวเปิดเลยข้อต่อไปใครกินเก่งกว่ากันหนึ่งสอง้ำนี่ หนูก็ได้ค่ะไม่คือถ้าเป็นของที่เขาชอบอ่ะเขาจะกินแบบไม่เลิกอ่ะพี่กินจนแบบจบวงแล้วอ่ะเขายังกินอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่ชอบกินอะไรผูวกระทาชามูอะไรอบบกินเรื่อยๆอะไรเงี้ยพี่ตักก็แบบเยีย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  หมูกระที่ดีในในในรูปแบบของเรามันเป็นแบบไหนหมูที่เกียมพี่แล้วหนูเหนื่อยมากแบบทุกคนแบบนี่ก็จะแบบยีบแบบสุกแล้วก็กกนสุดแล้วหนูก็ต้องแบบเมื่อไรม,มันไม่เกียมสักทีเมื่อไหรจ,จะได้กินอะ่ะข้อต่อไปสองคนใครตอบแชทเร็วกว่ากัน 1, 2, หนึงสองสามหนูอยู่แล้ว <laughs> บางทีแบบทักมาอะไรเงี้ยเจ้เพื่อนอะไรเงี้ยเราเป็นคนแบบว่าอ่านแชทไวมาก <ไป S 1> อยู่แล้วเราเป็นคนเช็คโทรศัพท์ตลอดหนูว่าหนูตอบไม่เกินสามสิบวิอ, <c oughs> อ่ะพี่วันนั้นหนูจําได้ว่ามันหายไป <c oughs> เกือบ9้าชั่วโมงอะคือหนูพิมพ์ไปเยอะมากาบบเฮ้ยเป็นไรเปล่าหายไปไหน <c oughs> โควไปไม่รับมึงอยู่ไหนอ๋อโทษทีหลับโอเคค่ะข้อต่อไปใครเสียเงินกับของสะสมของตัวเองบ่อยที่สุดหนึ่งสองซ้ำฉันเหรอ ล่าสุดคอลเลกชันไอ้อะไรวะเลโก้ <Lego. S 1> เออใช่หนูสะสมเลโก้ใช่ใช่ใชมันเป็นแบบทําไมถึงมาสะสมเลโก้อะหนูเริ่มมาจากชอบดิสนีย์ค่ะแล้วตอนนั้นมันมีคอลแลบกับดิสนีย์ที่มันเป็นปราสาทดิสนีย์ตัวเก่าพอมันต่อเลโก้อะมันดูดเวลาดีอะมันแบบมันเหมาะกับคนแบบเราอะเราก็ต่อไปเรื่อยอไรเงี้ยแล้วก็เลยชอบแล้วก็ซื้อตัวอื่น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 อเรื่อยอันเราของเขาคือแบบคลาสซี่ขั้นไหนอะอุ้ยสุดๆค่ะหนูว่าตอนนี้ห้องมันไม่มีที่นอนแล้วเต่ได้วยเลโก้ไม่มีใช่ ซื้อไว้ก่อนยังต่อเดี๋ยวค่อยต่อ,ตอ,ตอข้อต่อไปใครชอบแอบ,บถ่ายรูปเพื่อนตอนเผลอบ่อยที่สุดแคปรูปไวแ้แบ็กเมย์หรืออะไรอย่างเงี้ยหนึ่งสองสาม <c oughs> คนนี้หหนู <c oughs> ส่วนมากเึือบถ่ายดหูนี่ <c oughs> แหละไม,ไม่ถ่ายไปหนูถ่ายกัมาดูว่ามันตลกอ่ะพี่ <c oughs> ชอบถ่ายหนูนี่ <c oughs> แหละเราเราโดนแล้วเรารู้สึกยังไง ไม่ค่ะหนูไม่มียางอายอะไรเลยแต่ส่วนมากเขาก็จะถามมาแบบโอเคไหมที่ถ่ายโอเคไหมที่จะลงเขาก็จะถามหนูตลอดเลยก็นใช่เอาเลยเผอมมันส่งมีมตัวเองลงมาในกลุ่มเลยจ้ะมันส่งมาเป็นเป็นคลิปก่อนอ๋อมันหวานมากอมันเป็นมีมแบบแย่มากแล้วหนูมึงกูลงทวิตได้ปะมันก็เลยแบบถ่ายเป็นรูปแล้วก็ลงเป็นรูปดีกว่าเพื่อน ไม่มันน่าเกลียดเกินแต่เขาแต่เขาจะคิดแล้วมันคืออะไรอธิบายก็ได้หนูว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วน้ำมูกหนูไหลแต่ที่เนี้ยมันไหลแต่มันเป็นเป็นฟองเป็นฟองทีแล้วมันถ่ายคลิปส่งมาแล้วก็เป็นฟองแบบเนี้ยคือหนูนั่งอยู่ข้างพัดลมค่ะนั่งอยู่ข้างพัดลมถือโทรศัพท์เนี้ยแล้วมันก็ปิ้วหนูก็ไม่รู้แล้วหนูก็ตลกอ่ะหนูก็เลยถ่ายส่งไปให้เพื่อนแบบมึงดูดีอะไรเงี้ยแล้วพอเพื่อนมันแบบเอ้ยลงได้ไหมก็แม่งน่าเกลียดเกินเดี๋ยวกูถ่ายรูปนิ่งให้แล้วก เราไปนับคะแนนมาแล้วก็คือได้3มกับสาม้งคู่อเออเราคือคําตอบงั้นเรามีขอถามอีกหนึ่งข้อเพื่อแบบเป็นคะแนนตัดสินของของเกมเี้เฉยว่าใครคือนักวางแผนในเรื่องการนอนเก่งกว่ากันหหนูไม่ดูแผนของเขาแต่หนูอ่ะอมีแผนของหนูอยู่ส่วนมากเขาอ่ะจะเป็นผู้นำ <laughs> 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 ค่ะไม่ือหนูจะแลนแล้วสมมติว่า วันนี้งานดึกมากและพรุ่งนี้งานเช้าเราจะมีแกลบช่วงไหนบ้างเพื่อที่จะนอนเขาเป็นคนแผ่นจริงๆแพนแบบว่านั่งรถต้องไปทํางานที่ต่อไป3 0นาทีใช่ไหมพี่คะอีกกี่นาทีถึงคะ30นาทีโอเคนอนอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนแพ่นแบบแผน<อ>่นเลยอะแล้วมันก็จะนอนกับหนูตลอด <laughs> ที่ในวงพูดอะว่าแบบว่านอนได้นะเพื่อนแต่นอนกินที่ <laughs> เพราะว่าเวลาพวกหนูไปอะโซฟามันไม่ได้เยอะยอะ <laughs> มันก็จะเป็นหนูกับมันนั่นแหละจอง <laughs> <laughs> นอนก็เต็มแล้วอะตอนนั้นที่คอนขอนแกนวางแผนการถ่ายว่าขอถ่ายคู่สุดท้ายเพื่อให้มีเวลานอนเยอะกว่าเบอร์คนอื่นใช่ดูอันคือเรื่องราวยังไงคือตอนแรกเราแบบมานั่งคุยกันเลยว่าแบบเพื่อนเขาแบ่งเป็นสามกลุ่มใช่ไหมแล้วเขาลองถ่าย3ามที่ตอนแรกเราขอกลุ่มแรกถ่ายคนแรกแล้วเราจะได้มีเวลานอนยาวถึงเช้าเชคอะไรเงี้ยเหมือนเขาแบบ จะไม่ได้อนะไรเงี้ยก็แบบงั้นไม่เอาคนที่2เอาคนที่สไปเลยก็คือไปถึงแล้วก็นอนยาวแล้วก็ตื่นมาถ่ายแล้วก็ไปทํางานเลยอลยนะไรเงี้ยทดสอบความรู้ใจได้เกมสิ่งเล็กน้อยถามไว้ตอบไว้ตอบคำถามเกี่ยวกับคนที่นั่งข้างๆให้ถูกต้องข้อแรกขานาดรองเท้าของคนข้างๆคือเบอร์อะไร3ามถูกไหมวะสากเหรอ ก็ใส่ได้สามหสามเจ็ดถูกถูกถูก่าหนูก็สามเจ็ดสปดตื่นนอนคนคาข้างมักจะทําอะไรเป็นสิ่งแรกแปรงฟันอะทำอะไรวะมันไม่ค่อยรู้เพราะว่าส่วนมากหนูตื่นก่อนมัก็ตื่นมามันก็ไปทําอะไรของมันแล้วพี่กล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ยก็เือจะไม่เห็นแล้ว เพราะเราตื่นสายกว่าใช่เราตื่นสายล้วก็ต้องรีบจะร<ำ>ับหน้าที่ปลุกค่ะคือก็ตื่นใกล้ๆกันนี่แหละต่หนูจะเป็นคนตื่นมาปิดนาฬิกา<ช>แล้วค่อยปลุกมันอะไรอย่างเงี้ยข้อต่อไปไข่ดาวสุกหรือไข่ดาวไม่สุกที่คนข้างๆชอบทาน<ช>หนึ่งสองสมไข่ดาวสุกสุกกับไม่สุกใช่อ,อันนี้คือแบบใช่ไหมถูกไหมถูก่ว แล้วหนูกับมันอ่ะเราแลกข้าวกล่องกันด้วยนะแลกแลกไข่ดาวกันแล้วก่อนหนูให้มันหนูก็เจาะก่อนแล้วค่อยพี่ทำไรเดือดใจวะทำไรเดือดใจวะมันก็เยิมลงไปในถาดมาแล้วหนูก็แบบร้องไห้อ่ะข้อต่อไปมือข้างที่อีกคนถนัดโอเคหนึ่งสองซ้ำขวาขวาคนนี้มึงดูไม่มั่นใจสักคอเลยนะเพื่อนไอ้ที่เราลุ้นไง ในวงเรามันคนเยอะเราแบบจำสลับข้อต่อไปเวลาแต่งตัวใส่เสื้อหรือกางเกงก่อนหนึ่งสองสามเสื้อถูกไหมไม่รู้อะใค่คนแรนแกซของอะไรเอเอ้ยหนูหนูใส่เสื้อก่อนเออใส่เสื้อถ้าหนูคนอยู่คนเดียวหนูจะใส่เสื้อก่อนแล้วเราแบบใส่กางเกงเป็นอย่างสุดท้ายเพราะแบบในห้องมันสบายเราใส่เสื้อเตินไปนู่นไปนี่อะไร่ัเราจะออกหองเราเคยใส่ไม่ใช่แค่อยู่คนเดียวกับหนูมันก็ โอเคข้อต่อไปสีที่คนข้างๆชอบคือสีอะไรหนึ่งสองสางเหลืองกับม่วงใช่ถูกไหมคะถูกของใช้ทุกชิ้นก็คือเป็นสีตามนี้ปะไม่ไม่ถ้าของใช้หนูเป็นสีเขียวคือทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามัน่ะชอบสีเขียวแต่เวลายัดเยียดสีเขียวให้มันมันจะไม่เอาร้อาป หลอกตัวเองเพื่อนบางทีอ่ะไม่หลอกตัวเองก็ได้เราแค่รู้สึกว่าแบบอยู่กับสีเขียวแล้วมันขับผิวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าสีม่วง <c oughs> คือด้วยความที่เราเป็นคาแรคเตอร์แบบเนี้ยแล้วเราอยู่กับสีม่วงมันรู้สึกว่ามันเป็นสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่กับสีเขียวรู้สึกมันเข้าเออมันเป็นเรื่องนั้นที่กระเป๋ามันก็สีเขียว <c oughs> ไปดูชอบสีม่วงชอบสีเหลืองก็คือ ปกติปะก็คือทุกอย่างของเลือกก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่สีเหลือเออใช่ใช้สีน้ำเงินก็เป็นอีกเคสที่แปลกเหมือนกันแบบสีนี้เข้ากับเราปะเออสีนี้ชอบกับสีนี้เข้ากับเราไม่เหมือนกันเนี่ยข้อสุดท้ายอยากรู้ว่าคนข้างๆของเราทํา ending scene หน้าแบบไหนบ่อยที่สุดเอาเพลงอะไรด้วยค่ะเพลงแบบไหนลายบอยเหอโอเค คือออมเขาจะเป็นพวกแบบท่ายเยอะท่ายเยอะสมมติเหนื่อยอะไรเงี้ยใช่ป่ะเอ็นนิ่งซีเขาก็จะแบบอะ,อะไรเงี้ยท่า,เ,า,ทายเยอะอะไรคนอื่นเขาก็แค่แบบคนดีก็จะแบบเยอะหน่อยอะไรเงี้ยขอเยอะไว้ก่อนของโจงเขาจะเขาจะใช้สายตาค่ะเขาจะชอบกดหน้าหน่อยเขาก็จะ แล้วปากก็จะนิดนึงมันเราเคยแบบพอจบแล้วเรามาดูทีหลังแล้วมีแซวกันไหมในในวงอะไรเงี้ยแซลก็แบบถ้าดูพร้อมกันก็จะอะไรมีใครโดนบ่อยสุดไหมใครโดนแซวบ่อยสุดไอพันธ์วะไอ้พันน่าจะมาขัดกันนะไอพันไอแฮนก็สุกไอแฮนด้วยแฮนด้วย งันคาถามสุดท้ายก่อนเท่แบบจะปิดรายการพูดถึงเรื่องหยดน้ําตาหยดน้ําตาหยดล่าสุดของทั้งคู่อันนี้ล่าสุดเลย hey, <laughs> ให้กูบอกไหม <laughs> <laughs> เล่าให้มันฟังด้วย <laughs> เล่าได้อะ <laughs> เรื่องกินคือ <laughs> เปนแบบว่าทํางานเหนื่อยแล้วแบบไม่ได้กินอะไร <laughs> ที่ตัเองอยากกินเลย <laughs> ตอนนั้นอยากกินหม่าล่า <laughs> อยากกินหม่าล่าต้องไม่มีเพื่อนแล้วก็แบบไม่ได้กินแล้วก็ไม่ไรแล้วก็ใจเรื่องมาเล่าให้ฟัง เมื่อวานกูร้องไห้กูแบบอยากกินหมาคนเวลาเราเจอแบบเรื่องเหนื่อยหรือวันที่เหนื่อยเหนื่อยอะไรเงี้ยเรามีวิธีฮีลใจอะไรกันยังไงไหมเอ่ยปล่อยให้มีพื้นที่<ช>ปล่อยให้มีพื้นที่ของตัวเองคือเราจะค่อนข้างแบบแฮนด์ลกับเรื่องของตัวเองแล้วพอแบบดีขึ้นแล้วมีโอกาสได้คุยกันค่อยแบบมาเล่าสู่กันฟัง อะไรนี้มากกว่าอืมโอเคค่ะสําหรับวันนี้ก็แบบน่ารักมากๆทั้งสองคนก็เดี๋ยวสุดท้ายให้ทั้งสองคนฝากผลงานและช่องทางการติดตามกันหน่อยค่ะ โอเคค่ะก็ฝากพวกเราวงโฟอีฟด้วยเนาะเรามีกันเจ็ดคนนะคะแล้วก็ก็เดี๋ยวก็อุยก็อยากให้ติดตามก็แอบทำอะไรอยู่แอบทำตลอดาใช่ก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็ฝากถึงติดตามอินสตาแกรมของเราทั้งสองคนด้วยนะคะฝากเลยค่ะที่เล่าวันนั้นก็เรื่องกินเหมือนกัน เหมือนฟีลแบบเรานัดเพื่อนไปแล้วว่าเราจะไปกินอะไรเงี้ยแล้วเราแบบโดนเทอ่ะแล้วเราก็แบบหิวมากแล้วมันสี่ทุ่มแล้วอ่ะแล้วเราก็ไม่อยากออกไปไหนคนเดียวเลรเนี้ยเราเพื่อนลืมค่ะล้วก็เลยแบบมื้อเย็นมันเป็นมือที่หิวเราทั้งวันว่าแบบเราเหนื่อยมาทั้งวันเลยจริงทำไมไม่มีคนเข้าใจวะใช่ปะอแน่พี่มันเลยอยู่ด้วยกันได้